ตัดคอนั่งไม่ทิ้งคอองทำยีเร่ยหนอยวัวควแร่ติดอีแม่ตุงูแน่ในบุญคุณขอแม่อแม่เอาตาดนะไมีที่ใหใหญ่กว่า เพื่อนคนรักโอ้เพื่อนเพื่อนผู้มุ่งมนต์ของตูม